ตรงนี้เรียกว่าจงซาน แล้วมันก็จะเป็นตอกซอกซอยต่างๆ ที่ทุกอย่างเหมือนเกาหลีเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
โอ้ อร่อยมาก
คำสั่งสอนของเสาหลัก
<laughs> อยู่ที่ไหน
ไม่แต่ว่า
อยู่ที่ตลาดนินเชีย
โอ้ แล้วอันนี้เป็นหมี่นะครับ อร่อย
ก็มาเชื่อมั่นว่าอากาศดีเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมาสังเกตมาไปที่ประเทศไหนประเทศนั้นฟ้าเปิดแล้วจะไม่มีเรื่องแบบนี้
จบนะคะ
นี่คือตัวกำหนด จี ดี พี ประเทศเลย
จริงๆเพราะว่าเราคิดบวกไว้ก่อนไงว่าวันพรุ่งนี้ต้องดี
ขอขอถอนคำพูดเพราะฝนมันทำอะไรเราไม่ได้
เละเป็นขี้ เละเป็นขี้
เดี๋ยวขอดูแผนที่แป๊บนึง
อย่าล้อเล่นกับประเทศนี้
<laughs>
แล้วทุกครั้งที่มาไปมันจะดีตลอด
เละเป็นขี้ เละเป็นขี้ กูบอกเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่จงซานนะคะ ก็ <coughs> เป็นย่านชิคๆของของคนไต้หวัน เออ เออ
คำสั่งสอนของเสาหลัก
เสื้อผ้าสวยอยู่นะ
<laughs> ไหน <laughs> คำสั่งสอนของ
พอกดถ่ายไปสองรูปพ่อก็มองกูกับเจ๊เป้า <laughs> มือเอามือลงเลยกูกลัวโดนปา
<laughs> ก็มันก็เป็นย่านชิคๆของที่ไต้หวันนะ แบบว่าเขาจะขายพวกของ handmade แล้วก็เน้นพวกเสื้อผ้ามือสอง รวมไปถึงพวกเสื้อผ้าแบบเสื้อผ้าวัยรุ่นหญิงชายอะไรเงี้ยก็มีหมด เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไง
ตรงนี้มันเหมือนเกาหลีอย่างแรงอะแบบมันใช่เกาหลีเลย เป๊ะทุกระเบียดนิ้วไม่ว่าจะพื้น จะตึก จะตอกซอกซอย จะร้านต่างๆ คือเกาหลีเลย ตรงนี้เรียกว่าจงซาน
แต่จงซานต้องมาต้องตัว Z นะ
เออต้องตัวแซด
ถ้าตัว S นี่มันจะไปสุดสถานีมันคนละอัน
มึงบอกว่าเปิดแค่เสาร์อาทิตย์ถูกไหมตรงนี้วันนี้
คือมันเปิดทุกวันแหละ แต่มันจะเยอะสุดคือเสาร์อาทิตย์ คือบางร้านเขาก็จะปิดวันธรรมดาไอ้ตรงตลาดไอ้ไอ้ตรงเมื่อกี้
อืม อืม แล้วมันก็จะเป็นตอกซอกซอยต่างๆ ข้างในตอกซอกซอยก็จะขายเสื้อผ้า กาแฟต่างๆนานา ที่ทุกอย่างเหมือนเกาหลีเป๊ะ นี่เจอตึกอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าสวยดีก็เลยเดินเข้ามาดูซิว่ามันเป็นอะไรกันนะ ตรงนี้มีแมปอยู่ อ๋อ มันเป็น hallway มี Sport Design Young Space ยูโมโตโอฮาน่า Coffee อ๋อ มีร้านกาแฟ มี exhibition ด้วย ก็น่าจะเป็นแกลเลอรี่อะไรบางอย่าง อ้าว แต่จิ๋วเดินออกไปแล้วทำไมกันล่ะ โอเค จบ จบการรีวิวสถานที่นี้ ยังไม่ได้เดินเข้าไปเลย ไอ้จิ๋วเดินออกไปแล้ว เมื่อกี้ก่อนเดินเข้าไปกูกำลังพูดเลยว่าเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันว่ามีอะไร
อืม
พอกูเดินเข้าไปมึงเดินออกไปแล้ว
<laughs>
ก็คือแปลว่าอะไร
ยังไม่ทัน ยังไม่ทันรีวิวเลยไปซะแล้ว
แปลว่าไม่มีอะไร
ก็นั่นแหละคือการรีวิว
ว่าไปยืนอธิบายแฟนอยู่เนี่ยโอ้มี exhibition ด้วยมีร้านกาแฟ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกัน พอกูเงยหน้าขึ้นมาเอาไอ้เหี้ยเดินออก
<laughs>
เดินออกข้างนอกไปแล้ว
ที่มาของคำว่าจบการรีวิว
แต่เพียงเท่านี้
<laughs>
ได้แล้ว หลังจากที่นอนแล้วก็ฝันแล้วก็ตื่นมาว่าจริงๆอ่ะเราอยากได้เสื้อลายคิตตี้
<laughs>
แต่ไม่ใช่คิตตี้ที่หวานคิตตี้ที่เท่ก็เลยได้ตัวนี้มา
ไหนโชว์สิ อ๋อ
นี่
คิตตี้เออ
คิตตี้เท่ๆไม่ใช่สีชมพ
เออ อืม
ู
condition มึงขัดแย้งมาก มึงอยากได้คิตตี้แต่มึงไม่ชอบสีชมพู แล้วกูขอบคุณมากที่ร้านนี้ผลิตร้านซันชาย ซันชายอินมาร์ช
ซันชาย วิว
มาร์ชวิวผลิตเสื้อคิตตี้ที่ไม่ใช่สีชมพูออกมา
ขอบคุณมาก
อืม
โอเค mission สำเร็จ
โอเค ไป ไปกันต่อ ทำอะไร <laughs> ไม่เกี่ยว
ติดมาตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
กิ
นี่อันนึงของจุดจุดแลนด์มาร์คของของที่จงซานอันนึงคือจมูกเอซอบอันนี้ที่มาดมกลิ่นได้
แลนด์มาร์กเลยเหรอ จริงเหรอแค่เนี้ย
เออ แต่ก็เจ๋งดีนะ
เออแปลกอันนี้มีความแบบเหมือนในวัด
เออ
ไม่รู้กลิ่นอะไร
<laughs>
แล้วตอนแรกไอ้จิ๋วมันบอกให้กูดมกูดมกูก็ดมอะไรเดี๋ยว
<laughs>
กูรอไอ้พวกนี้ซื้อเสื้อผ้าจนกูเดินจะไปกลับจนกูจะเป็นแฟนพันธุ์แท้จงซานแล้วกูว่านี่แข่งตอบปัญหานี่กูตอบได้หมดแล้วนี่
<laughs> เมื่อกี้นั่งถ่ายรูปอยู่ดีๆหมามานั่งด้วย เดี๋ยวให้ดู นี่
มาแน่เฮ้ย
หมาเดินมายืนข้างๆเนี่ยแล้วก็ถ่ายรูปกันนี่มันเดินมาให้รูปๆน่ารักมากเลย
จริงอ่ะแล้วก็เจ้าของอ่ะ
เจ้าของก็เนี่ยจูงอยู่ข้างๆเนี่ยทำอะไร
Street art ไง
<laughs> ถ่ายรูปชิคๆ
Street photo
ขับถ่ายเหรอ
ขับถ่ายครับถ่ายนี่ไง
<chuckles>
นี
อ่่า <laughs> เป็นไงเดินจงซาน
อะไรนะ
เดินที่นี่เป็นไง น่ารักนะ
โอเคเอออย่างนี้แหละ
เออ แบบนี้ที่ต้องการ
happy แล้ว
<chuckles>
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูหมาตัวนั้นดิ
อุ้ย น่ารักจัง อืมสีขาว โอ้โห หลบแดด โอ้โห โอ้โห หลบแดด
โอเค
หลบแดด ไหนทำใหม่สิ ทำใหม่ โอ้โห ท้องฟ้ามัวมาก <laughs> หลบแดดหลบแดด
ตั้งแต่กูมายังไม่เห็นแดด
<laughs> หลบแดด หลบแดด
ตั้งแต่ไปเที่ยวที่มองโกเลียก็จะมีท่าอะไรใหม่
อ่า
ใช่ค่ะเพราะมีกลุ่มเพื่อนที่เขามีกลุ่มเพื่อนที่เขาสอนให้
ๆอ่า
อ๋อ
กลุ่มเพื่อนนะคะ
ซึ่งคนที่สอนเนี่ยอายุกว่า แปดสิบห้า ปีแล้วนะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เอาครึ่งตัวไหม
เต็มตัวก็ได้
ได้ไหม ทำไม ทำไม ทำไม
เอาตรงนี้ดีกว่า นี่
เอาก็เมื่อกี้มึง มึง มึงเลือกเองไงเมื่อกี้ มึงยืนมาตรงนี้ไอ้ควาย หนึ่ง สอง สาม ให้ติด ให้ติดกลวยข้างหลังไหมหรือไม่เอา กลวย หนึ่ง สอง สาม อ่ะ
เออ แปลว่าต้องหาเรียบๆ ต้องหาเรียบๆ
<laughs>
ถ้ารกเกินไอ้จิ๋วมันจะในหัวมันจะ
จะจัดการยังไงจะจัดการยังไง ถ้ากูเก่งมากกูก็ไปเปิดเพจถ่ายรูปแล้วยังไม่อ่ะไป
อาจจะหน้าเหมือนมึงเลย
ไหนตัวเลย เห็นเขาต่อคิว ก็เลยต่อด้วย แล้วหันไปถามเจ๊ปังว่ากินอะไรดี คำถามแรกคือแม่งขายอะไรวะ <laughs> แต่ว่านี่คือข้างล่างคือเขาต่อคิวกันอยู่ เออต่อคิวกันเออ
เห็นใครทำอะไรกูก็ทำด้วย
<laughs> แต่ถามว่าขายอะไรกูทราบไหม กูก็ไม่ทราบ
ไม่ทราบ
想要喝什么
Hello
Um <clears throat>
Uh, you need English menu?
Can you
yes English.
Yes please. Oh okay. Can you recommend
Uh, you want milk tea or fruit tea?
uh milk?
Milk.
One milk and one fruit.
Okay.
Okay.
Uh, actually, we have. You want powder or fresh milk?
Fresh milk.
Fresh milk. Okay. First time you can try this.
Okay.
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 This one and this one.
So this one, okay?
Yes. เท่าไหร่นะร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ ตอนนี้เราสั่งเป็น fruit tea หนึ่งแล้วก็
Thank you.
milk tea หนึ่งนะคะ
เขาบอกว่ากินครั้งแรกก็เขาก็น่าจะชี้อะไรที่เป็น original มา มันเป็นโซมะ fresh milk something อะไรสักอย่าง
เออ
แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นชาเกรปฟรุต
อืม
มาถึงตอนเนี้ยยังไม่รู้เลยทำไมคนต่อคิว <laughs> ร้านชื่อโซมะอยู่ตรงจงชาน
มันน่าจะดังจริงๆนะแต่ว่าแบบคือเราไม่รู้ไงเราคนนอกแต่ในประเทศเขาน่าจะแบบดังเพราะว่าคิวยาวแล้วเราแบบเดินผ่านในจังหวะที่มันไม่มีคนพอดี
อืม เออใช่ใช่ เออ เออ เราก็เลยเข้ามา
เราก็เลยต่อ
เดี๋ยวรอกินว่ารสชาติเป็นไง This one.
对
Okay, thank you.
啊this one shake it.
Thank you.
โอเค อะไร shake นะ
ต้องอันนี้ต้อง shake เขาบอกว่า milk ต้อง shake
โอเค ไหน shake สิ ไอเหมือนกัน เจ๊บ้างอยากกินอันไหนมากกว่า
เจ๊อยากกินนี้เจ๊อยากกินที่เป็นนม
ว้าอร่อย รู้แล้วทำไมขายดี คือชาที่เนี่ยหลายร้านนะสังเกตคือหอมชาแต่มันนมมันบาง
เออ
แต่อันนี้มันเข้มอ่ะ
อันนี้อร่อยมากไม่หวาน
จริงเหรอ ดูคิวยาวอีกแล้ว
โหอร่อยแบบอร่อยเลยอ่ะ
อร่อยมาก ปกติบ้านเราไม่ใช่สายรีวิวของกินอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
เออ
ไม่ใช่สายต่อคิว แต่ทุกคนดูคิว เมื่อกี้ไม่มีคนเลยโชคดีมาก เราก็เลยเข้าไป
คืออันเนี้ยมันเป็นแบบชาเกรปฟรุตใช่ไหม
อืม
แล้วมันมีความแบบหอมชาในระดับที่แบบ
อืม พอดี
เออ
อืม
แล้วมันก็เปรี้ยว
อืม
เปรี้ยวหวานนิดนึงอ่ะเนาะมันเออมันสดชื่นมาก
เออสดชื่น อืม อร่อย มากินได้ อันนี้เกรปฟรุต อันนี้เป็นโซมะที เป็น original
อืมอร่อยอร่อยสุดๆอ่ะอันเนี้ย
อืม อันนี้ก็อร่อย
อืม
อืม ชอบไหม
ชอบ น่ารัก นี่เหมือนถนนนางงาม สงขลา <chuckles> สงขลา
<laughs> อื ม
<chuckles>
เนี่ยมันก็เป็นต้นแบบได้นะ
ฝั่งนี้สุดยอดกว่าเลย
เออ
ฝั่งนี้นี่คือถ้าใครมานะขึ้นจงซานนะ
อืม
ไปเดินฝั่งซ้าย ฝั่งขวามันเป็นแบบขายเสื้อผ้าเยอะแยะ คือถ้าซื้อเสื้อผ้าจนเบื่อแล้วอะก็มาเดินฝั่งซ้าย
อืม แต่ถ้าใครที่ชอบซื้อเสื้อผ้าก็ให้เดินฝั่งนู้น
เออมา เออมีหมาเขินหมาเขิน
<laughs>
หมาเขิน
มันเป็นย่านที่ดีมาก ครั้งที่แล้วก็มาไปรอบนึงแล้วนะ ตอนที่มาไต้หวันกับเพื่อน แต่ว่าตอนนั้นอะมันร้อนมาก แล้วก็แบบ ก็ตอนนั้นก็รู้สึกว่ามันน่ารักมากแล้วนะ แต่ว่าวันนี้มาแบบเอออากาศดีฝนไม่ตก เย็นๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่ายิ่งดีเข้าใหญ่ ที่สำคัญนะคะคุณผู้ชม สำหรับสาวๆทุกท่านที่ชอบมองผู้ชายหน้าตาดี
คนเมื่อกี้น่ารักจัง
เนี่ยเห็นไหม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 หัวข้อเดียวกัน สำหรับสาวๆทุกท่านที่ชอบมองผู้ชายหน้าตาดี ผู้ชายหล่อมากค่ะ ให้มาทานอาหารตากันได้ที่นี่ จบแล้ว
ที่นี่เขาชอบเขาชอบแบบว่าจะเจอหมาพวกหมาพุดเดิ้ลแล้วก็จะตัดให้หน้ามันเป็นรูปกลมๆป๊อกอย่างนี้เลยให้กลมป๊อกอย่างนี้เลย
อืม <chuckles> กูว่าไม่ใช่
<laughs> กลมอย่างนี้เลยอะ
โอ๊ย เจ็บอยู่เพิ่งไปฉีดมา <chuckles> ปอยเคยเห็นกรรไกรที่มันเอาไว้ตัดขนหมาว่ามันจะเป็นโค้งๆอ่ะ
อืมเออ
แล้วมันก็จะมันมันเลยทำให้หมาเป็นทรงกลม
เออนั่นแหละอย่างนั้นอะ มันจะ
<chuckles>
โอ้กลมอย่างนี้เลย <chuckles> ทรงเดียวกันเลย
กูว่าไม่ กูว่าไม่ใช่แล้วอันนี้
<chuckles> สองคู่ห้าร้อย
อ่า
นี่ม้าคู่หนึ่ง
อ่า
ปอยคู่หนึ่งเจ๊ปามคู่หนึ่ง
<chuckles> มึงด้วยเหรอ <laughs> อุ้ยลดลด
กูใส่ดีนะ กูใส่ดีนึงนะขึ้นมาถึงเนี่ย
<laughs> โอเค
เจ๊สารภาพ
ว่า
เจ๊อยากใส่แบบนี้
แบบนี้เหรอ
ก็ลองดิ
อยากใส่อย่างนี้
<laughs> ลองไหม
ขี้เกียจ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
จบ
ตอนแรกว่าจะถ่ายรูปตรงนี้ แต่ดูไปดูมากูว่าถ่ายออกมาทุกคนคิดว่ากูมาตลาดน้อยแน่นอน
อืม <laughs>
ไม่น่ามาไต้หวันนะเดี๋ยวไปตรงนู้นดีกว่า
อ่ะไป ตรงนี้เขียนเขียนว่าอะไรอ่ะ
ไต้หวันพ่อทุกสถาบัน
<laughs>
<laughs>
ที่หมาฉี่
ที่หมาเยี่ยว ห้ามคนชาติอื่นเยี่ยว
<laughs> มันสวยนะ เอาจริงในกล้องเนี่ย เออ มัน
แต่อะแต่อะสวยอะรู้ว่าสวยเลย
เออ
แต่เหมือนไต้หวันไหม
<laughs>
อาจจะยัง
ที่มันไม่ไม่สวยและไม่ไม่ดีเหี้ยอะไรต่าง
อืมไม่ต้องพูดรู้เลยว่าหมายถึงกูสินะ
ๆอ่ะ <laughs> อ่า ตอนนี้นะคะ สั่งให้ถ่ายรูปนะคะ มาดูกันนะคะ
หนึ่งสองสามไป
สอนนะคะ เพจสอนถ่ายรูปนะคะ
จะโดนไหม จะโดนไหมมาดูกัน
อ่าดูนะคะ
เข้าซอย เออใช้ได้ใช้ได้
เอ้ยไม่
<chuckles> เหลือเชื่อครั้ง
ครั้งแรก
จาก
ในรอบ ยี่สิบเก้า ปีที่เป็นพี่น้องกันมา
<laughs> หลังจากที่ได้ไปที่หยดด้วยกันก็ อ่า เริ่มเริ่ม
อืม <laughs> เริ่มเริ่มเข้าใจกันมากขึ้น
อ่าอ่า <laughs>
อันนี้เขาดูให้เขามาถ่ายรูปได้
อ๋อ มุมนี้ มุมนี้มาได้
อยู่ข้างๆร้านราดหน้าปลาหมึกที่เห็นรีวิว TikTok เยอะๆแต่เราไม่รีวิวราดหน้าปลาหมึกอ่ะเรารีวิวเก้าอี้สีเหลืองค่ะ
เออ <chuckles>
เอาไป
อ่าไป
เข้าซอย
ตอนนี้อยากกินราดหน้าปลาหมึกร้านนี้มากเลย
คิวละ
แต่คิว เออ คิวยาวมาก นี่นะคะ เป็นร้านดังที่แบบมันดูน่ากินมาก มันเป็นราดหน้าแล้วมันก็ใส่แบบอาหารทะเล คนมันเยอะมากเลย ไม่กินนะคะ เราจะไปที่อื่นต่อ ไป
ร้านนี้น่ารักมากเลย นี่เขาเอากล้องใช้แล้วทิ้งมา รวมเป็นตัดทิ้งแล้วมา ดี ไอ วาย แล้วข้างในเป็นฟิล์มห้อยๆหมดเลย น่ารัก หมายถึงฉันจ้ะก็ซื้อเสื้อมาใหม่ อ่า ก็ใส่เลย น้องใบจะร้องเพลงที่เหมาะกับก็กรีดยางอยู่ใต้ใบปลอดภัย มากรีดยางมอเตอร์ไซค์
อันนี้เป็นเสื้อที่ พูดได้เลยว่าสาวไต้หวันจะต้านไม่ไหว
อืม
จะต้านไม่ไหว
<laughs> ไม่ ตอนเนี้ยเหลือคำว่าใต้ละ
เออ
อ่า หวันยังไม่มา กรีดยางอยู่ใต้ใบปลอดภัย
สาวไต้หวันยังต้านไม่ไหว
อีกตัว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 
อยู่ที่ไหน
ไม่แต่ว่า
อยู่ที่ตลาดนินเชีย นินเชีย
อืม
แต่ถ้าเป็นแบบสำเนียงเลยก็ นินเชีย
<laughs> เรียนเรียนที่ไหนมา เรียนภาษาที่ไหนมาวะ ตอนนี้นั่งอยู่เป็นร้านสตรีทฟู้ดตลาดนัดกลางคืนใช่ไหม
อยู่ในร้าน มันเป็นตลาดกลางคืนที่เปิดห้าโมง
อืม
แล้วเขาบอกของอร่อยเยอะ
อ่า อย่างแรก
แต่เมื่อเมื่อกี้ก็มีกินนี่ไป <laughs> ผมถ่ายฟุตมาแล้ว
<laughs>
<laughs> ผมถ่ายฟุตมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ฟุตเป็น before
โอเค <laughs> อ่า
เออ อร่อย อร่อยเป็นเป็นไอติมผักชี
อ๋อ
ขึ้นชื่อของที่นี่
ส่วนอันนี้ก็คือ
ขนมไข่เต่า
ไข่เต่าเลย แบบใช่เลยใช่ไหม ไข่เต่าไหม
ไข่เต่าเลย
ใช่ไหม ไข่เต่าเลย
แต่ว่าเป็นเต่าตะหนุมันเลยใหญ่หน่อย
<laughs> ใหญ่หน่อยเออลูกใหญ่กว่าปกติ
แล้วมันจะโป่งๆของไทยมันข้างในมันมีเนื้อ
ไข่เต่า
ไข่เต่าเลยเจ๊เจ๊บางกินยัง
ไข่เต่าเลยรอข้าวมาก่อนสิปะ
ยังเลย
ไข่เต่าไหม
ไข่เต่าแต่ว่าพวง
<laughs> เออ
มีแบบมันม่วงด้วย
เออ เหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
เหรอ
อันนี้ก็มันม่วงอ่ะน้ำมันธรรมดาไง
เออ ไม่ รสชาติอะ
เหมือนกัน
<laughs>
มันม่วงมันจะมีกลิ่นยาหม่องยาหม่องหน่อยอ่ะเวลากินมันม่วงรู้สึกว่า
เหรอ อ๋อ
มันจะยาหม่องยาหม่องอ่ะ
กินมันม่วงอ่ะ
เออ เออ
เออที่ก็สังเกตอ่ะก็จากการไปจีนไปจีนมากี่รอบสองรอบฮ่องกงอีกสองรอบก็ไปกับเพื่อนแล้วก็ไปกับที่บ้านแล้วก็ไต้หวันหนึ่งรอบก็คือค้นพบอย่างหนึ่งว่าเขาหน้าดุแต่ว่าไม่มีประเทศไหนสู้รอยยิ้มของกอได้ เรียกว่าไต้หวันต้านรอยยิ้มกอไม่ได้จะต้านไม่ไหวจะต้านไม่ไหว
<laughs>
เอานี่คืออะไร
ไม่รู้น้องไปมาทีหลังมันคืออะไร
แต่ไม่เป็นไร
มันคือข้าวหมูอบ ลองกินดู
อันนี้ก็ข้าวหมูอบเหรอ
ใช่เหมือนกันหมดนะ
เหมือนกัน อร่อยทุกคนมันมีความหมูอบแต่ว่าไปอบกับไอไอผักนี่มันผักอะไรนะ
หน่อไม้
หน่อไม้หน่อไม้แล้วมันมีความเปรี้ยวๆของหน่อไม้
หรอ
กินเข้าไปแล้วมันก็หอมหอมอร่อยอร่อยโอ้แล้วอันนี้เป็นหมี่นะครับเป็นหมี่แต่ว่าเป็นเนื้อวัวเนื้อวัวอร่อยอืมอร่อยอร่อยอันนี้จะเค็มเค็มหวานหวานผัดได้ร้อนมันก็ถึงเครื่อง
<laughs> อร่อยไหม
อืม อร่อย อันนี้จะเค็มๆหวาน
<laughs> แล้วก็
ร้อนไหม
ๆร้อนถึงเครื่อง
<laughs>
อันนี้เป็นเครื่องยนต์สองพันซีซี
อ๋ออ๋อโอเค
มันเรารู้สึกว่ามันอร่อยอ่ะมันแบบเออมันเค็มเค็มหวานหวานแล้วก็
อ่า
ร้อนแล้วก็ถึงเครื่องเออเป็นอันนี้เป็นเครื่องยนต์สองพันซีซี
อืม <laughs> สองพันซีซีโว้ย
สองพันซีซีสองพันซีซี
อ่าเดี๋ยวไปกินก่อน อ้าว รีวิวสิ ซื้ออะไร
Sugar cane หรือน้ำอ้อย ชิมดูนะ หอมมาก
แพ้เลยเหรอ
แท้เลย
รีวิวแบบนางเอกเกาหลีสิ
อ่าอ่า
<laughs>
รีวิวไม่ถูกเกาหลี
อุ้ยอร่อย
อร่อยหอมก็กินดูดิ
โอ้โห คิดถึงภาพที่
อย่าอย่าไปคิด
เอา
คิดถึงภาพรังนกก็พอแล้ว
ตอนนั้นตอนนั้นก็คือตอนรถรถจะมาส่งตอนตีสองใช่ป่ะกอก็อ่ะเห็นคนอื่นนอนก็ก็ลงมาคนเดียวก็ก็ลงมาดีลกับเขา
ตอนนี้ ขยันจัง
โลเท่าไหร่ครับพี่
กี่ขวบตอนนั้น
ตอนนั้นรู้สึกสี่
สี่สี่ขวบเหรอ
เออสี่ขวบแปดเดือนแล้วก็ก็ก็ลงมาก็ว่ายกอ้อยลงมาครับวางไว้ในบ้านก็ก็ตัดให้มันเป็นอ้อยมันจะประมาณสี่ห้าเมตรก็ก็ตัดให้เหลือท่อนละเมตรหนึ่งแล้วก็ต้องเหลา เออเหลาเหลาเสร็จก็ไปเตรียมกับข้าวอ่ะป้ามาก็ตื่นแล้วเออก็มาทานกับข้าว
อภิชาติบุตร
เออใช่
แล้วอ้อยอ่ะอร่อยไหมแก้วเนี้ย
ยังไม่ จำไม่ได้
<laughs>
อร่อย
เออ
อร่อยอร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยมากหอม
อ่ะมารีวิวหน่อย
เออ
หอมมากหอมมากหอมจริงๆแท้แท้ไม่มีผสมใช่
มันไม่น้ำตาล ใช่ไหม
แล้วไม่หวานมากด้วย
เออ
อร่อยมากเลยอ่ะหอม
เออ แล้วเก้าสี่ห้า
ไปไหนมา
ไปซื้อข้าวหน้าไก่
ปัจจุบันเป็นจีน
ร้านเดิมปะ
นี่
ร้านข้างๆเพราะว่า
เออ
ไต้หวันมาไต้หวันเขามันก็เลย
ร้านเดิมอ่ะเขาไม่ขายไก่ ร้านนี้
อ๋อ
จะมองงี้ว่า
เขาขายไก่
เออ
จีนจะมาเคลมอย่างเดียว
กับเต้าหู้
จะกินเลยเหรอ
ดู
กินเลย
กินเลยดิ
แต่คราวนี้เต้าหู้ก็มา
เต้าหู้เหม็นหรือเปล่า
คือมึงให้กูเอากลับไปกินที่บ้านจริงๆอ่ะคือ
เต้าหู้เหม็นหรือว่าไง
ไม่เต้าหู้ห่อ
<laughs>
แต่คือ
กลัวจริง
คือเดินเดินในไต้หวันน่ะ ต้องแยกดีๆว่าเอ้ยเดินเดินอยู่นี่กลิ่นขยะหรือกลิ่นเต้าหู้
<laughs>
คือมันแบบกลิ่นเต้าหู้มันแรงมาก
เขาตั้งชื่อว่า Stinky Tofu
เออแล้วประเทศไทยอ่ะเต้าหู้ยี้
เออ
ใช่ป่ะเต้าหู้ยี้แบบ
<laughs> ไม่ใช่คนละยี
ตักกินคนแรก
อ่าชิม
ดมก่อน
อืม
ก็ไก่กินไก่
ใช่ข้าวหน้าไก่ฉีก
ชิมก่อนไม่รู้ว่าใช่อันเดียวกับสมัยก่อนนะเปล่า
อืม
สมัยก่อนเธอหิวใช่ไหม
<laughs> ไหนน้องไปกินดีว่ามัน
ไม่มันก็อร่อยดี
มันอร่อยเหมือนรอบที่แล้วไหม
อืม
อะไรน้องไปกล้องหน้า
แต่ว่าก็โอเคอร่อยดี
สี
เดี๋ยวถือให้
อร่อย อร่อย
จริงๆมันต้องซีอิ๊วกว่านี้ใช่ไหมที่จะมาป้องกันมันคือแบบที่ม้าทำเลย
ใช่ใช่ ใช่ ใช่คือเออแล้วทำไมกูไม่ให้แม่กูทำวะกูงงมาก
<laughs> บอยบอยชอบไหม
เออ
กลิ่นมันจะมีกลิ่น กระเทียมอ่ะแล้วก็ข้าวมันแล้วก็ไก่
อืม อืม
เออ
อร่อยมาก
คือเวลาคือเวลาที่มาไต้หวันน่ะทุกร้านที่ขายข้าวหน้าเป็นหมูอ่ะเขาจะขายข้าวหน้าไก่ฉีกด้วย
เออ
เออซึ่งจริงๆข้าวหน้าไก่ฉีกอร่อยกว่าเดี๋ยวที่ซีเหมือนมีร้านหนึ่ง
โอเค
ร้านนั้นน่ะถ้วยละสามสิบห้าบาทโอเค
ได้
ตอนนี้กำลังรอคิวเผือกไข่เค็มใช่ไหมโอเคเดี๋ยวไปดูว่าเป็นไง
ใช่ใช่
พี่เนซื้ออะไรมา
ของที่คุณกมลวันเขาอยากกินสุดๆดีใจ
ดีใจไหม อ่ะมา
โอ้
เอา
พี่เนนะ
อะไร
พี่เนนี่เป็นคนที่แบบ support ในเรื่องของ
ของกิน
ของกินเสมอคือใช่ถึงกับคีบให้มาวางในนี้แล้วแหกให้
ก็แหกออกมาแล้วหอม
อ่ะมาชิมก่อน ไม่เท่าไหร่หรือว่ามันมีข้าวติด
ไม่ไม่ไม่อร่อยดีแต่ว่ามันมีมันมีรสหมูหยองเยอะไปหน่อย
อ๋อ
เอาอร่อยเหรอใช่เลยเหรอ
ไข่อร่อยไข่อร่อยไข่หอม
ไข่หอม
ไข่หอม
ขอดมไข่เธอหน่อยได้ไหมปอยว่าไง
ตัวข้าวมัน
ไม่ใช่มันติด
ข้าวเต็มเลยแปลกดิเป็นเผือกข้างนอกแล้วข้างในเป็นไข่เค็มกับหมูหยองแล้วก็มีข้าวมีข้าวโรย
ข้าวข้าวจากข้าวจากกล่องไก่โอเค โอ้ถ้านี่ไม่ใช่ไก่ย่างที่น่ากินที่สุด
โอ้
ไม่คิดว่ามันหนักขนาดนี้ซื้อมันตั้งสองไม้ไก่ย่างเกลือ
ไม้นี่กี่ตัว
อืมอร่อยมากเลยสำหรับไก่ย่างเลิฟเวอร์ ไม้ละหนึ่งร้อยบาท หนึ่ง
อืม
อร่อยใช่ไหม
อืมนี่คือคำว่ากรอบนอกนุ่มในจิ๋ว
อืม
ข้างนอกมันกรอบๆแล้ว แล้วมันก็ข้างในมันก็นุ่มๆอ่ะไปไหนหมด อ่ะลองไหม
<laughs> กายกรรมเหรอ เป็นไง
ก็ถือไอ้ปอยลอง
อร่อยครับ
อร่อย
อร่อยหนังกรอบ
เออ
หอม
กรอบนอกนุ่มในของแท้
เอออันนี้อร่อยจริง
ทำเก่งมากเลยว่ะแล้วรูปร่างก็น่ากินอ่ะ แล้วมันไม่มีกระดูกเลยมันทำยังไงอ่ะ
ไม่ได้ใช้ไก่หรือเปล่า
เออเอาอีกแล้ว ลื่นขนาดนี้ก็ต้องกบแล้วแหละ
ขึ้นไม้สองแล้วครับ
ตอนนี้สงสัยอย่างหนึ่งในตลาด
เออ
คนขายเต้าหู้เหม็นเนี่ยไอ้เหี้ยจมูกมึงทำด้วยอะไรกูสงสัยมากคือกูแค่คนซื้อกูก็เออเดินผ่านกูว่ามีจมูกนี้เออไม่เป็นไรนิดหน่อยแต่คนขายมึง
น่านับถือ
นับถือ respect อืมอ่ะกลับมาที่ไก่
อร่อยไหม
หนังมันกรอบ
แถม
มาถึงช่วงเสี่ยงดวงอีกครั้งค่ะ นี่เลือกได้
อาจิ๋ว
ร้อยหนึ่งเหรอ
ใช่
เลือกหนึ่งใบในนี้ เอาใบ
ไม่ว่าไปประเทศไหน
yes
挂这里，对这里。
อ๋อ ต้องออกเลขตรงนี้ โอเค
这个动作。
โอเค ครั้งที่แล้วน้องไปมา น้องไปได้นะ น้องไปถูก
ตามมาที่
หมดเลยนะ
ศูนย์หนึ่งโอ้ยนี่ไง
เฮ้ย นี่ไงสองห้า
有这瓜，你这瓜。
นี่ก็มี
อ๋อ อ๋อ
连在一条
อ๋อต้องเรียง
อ๋อ ต้องเรียง
你要找这个号码，这里一个啊，还有一个零。
สองสามมีบ้านเรามีศูนย์หนึ่งกับสองศูนย์นะ
ไม่มีสองสาม
还有
คือต้องเรียงเหรอ
ต้องเรียง
ต้องเรียง
还有这个
อ๋อ
对，这个就是要这样子玩。
อ๋อ
啊，你这张是没有，你要这三个通通有。
อ๋อ ต้องต้องงี้
对对对对，连一条线。
อ๋อโอเค
谢谢，谢谢，
บ๊ายบาย
拜拜。
แดกค่ะ ไม่เป็นไร เมื่อเช้าเราซื้อ
ไม่แต่สิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งที่ทุกคนควรดูหรือหนึ่งสปอนเซอร์ก็คือ ถ้าร้านไหนไม่มีคนเอาเราเข้าไปเราเดินออกมาปุ๊บ
จะมีคนเลยโดยทันทีขอบคุณค่ะ ครั้งที่แล้วน้องใบมา น้องไปได้
ที่นี่อะนะ
น้องไปเล่นที่ซีเหมิน คือครั้งที่น้องไปมา น้องไปได้ lucky draw ห้าพันบาท ตั้งแต่เข้าประเทศใช่ไหม แล้วก็ไปขูดหวยก็ได้อีกร้อยหนึ่งเออ แต่รอบนี้ไม่ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอหวยไทยรอหวยไทย
ขอให้ทายว่าก๊อตทำท่าอะไร ให้หาจากรอบๆนี้
คุณลุง คุณลุงเต้าหู้คนนั้น ไอ้หน้าเต้าหู้ ไอ้หน้าเต้าหู้ อะไรอะคอนเทนต์อะไรคอนเทนต์อะไร เก็บตกจบแล้วค่ะ พอแล้ว
ไม่ถังขยะ
พอแล้วไม่ได้ ไม่ได้คุณผู้ชม คุณผู้ชมไม่ถ่ายแล้วค่ะ ปิด ปิดคลิปแล้ว
อะไรมันติดฟันขนาดนั้น
ฝรั่ง
เอาไว้น้องฟัง
กลับแล้ว
กลับแล้วจ้า
ไต้หวันจบแล้ว
ก็ อยากกินอาหารไทยตอนนี้
<laughs> ทริปนี้ก็ประมาณนี้อาจจะแบบถ่ายบ้างข้ามบ้างมันก็เราก็มาเที่ยวอะเนาะมันก็เลยเป็นไปตาม ไปตามนั้นอืม <chuckles>
อืมแต่ว่าโดยรวมก็สนุก
เอออืม
ใช่ไหม
โดยเฉพาะเมื่อวานที่ฝนกระหน่ำ summer sale ลงมา
เออ
อาหารที่อร่อยที่สุดคือเมื่อวานก็มีเบียร์เยอะมาก
เออ ใช่
อืม
ก็ประทับใจ
เออ
ปกติก็ไม่ค่อยประทับใจอะไรแบบนี้
เออแต่ว่ามันก็ล่ำลือเรื่องเรื่องเบียร์กับไอติมอยู่แล้วเนาะที่ก็ลองหาดูถ้าใครมา
อื ม เออ
แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือน่าจะเป็นเรื่องการเช่ารถนะ
อื
เออ เช่ารถก็แปลกใหม่ดี
ม ๆๆใช่ แต่สิ่งที่ดีที่สุดมากไปกว่านั้น
อืม
คือการที่เราได้ใช้เวลาร่วมกันหรือเปล่า
อืม
จิ๋ว ในเรื่องของครอบครัว
เราใช้เวลามากเกินเกินไปกูบอกเลยอยู่ออฟฟิศก็เจออยู่บ้านก็เจอมาเที่ยวก็เจอ
<chuckles> อ๋อ <chuckles> เออ จบ จบซึ้งเสียหน่อย <chuckles>
<laughs> การใช้เวลาร่วมกับครอบครัวก็เป็นเรื่องที่ดี
อืม
แต่บางครั้งก็มากเกินไป <laughs>
อืม อืม จนตอนเนี้ยถ้าหันไปไม่มีใครคุยกันสักคน <chuckles>
<laughs> ก็
ก็
ทริปหน้าจะไปไหนน่าจะเป็นญี่ปุ่น <laughs>
อืม อืม <chuckles> ให้มันจบ
ให้มันจบเถอะ ให้มันไปอยู่ที่ญี่ปุ่นอีกครั้งโอเค
อืม
ก็ถ้าอยากให้ไปไหนก็คอมเมนต์มา แต่ก็จะดีถ้าคอมเมนต์ว่า
อือ
ญี่ปุ่น
อืม <chuckles>
<laughs> ใครคอมเมนต์เมืองจีนจะโกรธมาก <laughs> โอเค
<laughs>
ปิดท้ายไปด้วยบทเพลงแห่งไต้หวัน
โอเค
ชื่อเพลงว่า โป้งและแต่ก็ดีกันเถอะนะ
ไม่กล้า เป่าดัง
<laughs> <laughs> ขอบคุณครับ